ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ โอ้โห ไม่ได้ลงคลิปมาแบบเป็นสัปดาห์ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนหนึ่งครับที่มาไม่ลงใครที่ติดตามมาเสมอเนี่ยจะรู้นะครับ ก็คือถ้าไม่ได้ลงคลิปยาวก็จะไปเลือกลงคลิปสั้น การที่ไม่ลงคลิปยาวเพราะว่าอยากให้ทำการบ้านหุ้นเดิมนะครับ ไปมองหุ้นตัวเดิมที่ทำการบ้านกันไว้ ไม่อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วแบบเอ้ยจับพลัดจับผลูหาตัวนั้นไม่เจอหาตัวนี้ไม่เจอไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับอยากให้แบบรู้สึกว่าเอ้ยการที่ไม่ได้ลงคลิปแสดงว่าให้ไปโฟกัสที่ตัวเดิมเนาะแล้วก็ไปโฟกัสตัวที่เป็น short clip ในการที่จะลงให้นะครับอยากให้เป็นรูปแบบแบบนี้มากกว่าเพราะว่าการโฟกัสของแต่ละคนเนี่ยมันดูค่อนข้างยากบวกกับบางคนเนี่ยไม่ได้ติดตามเลยไม่ได้ดูว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงมันตัวไหนมาตัวไหนไปตัวไหนอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ติดตามแบบทุกๆวันน่ะก็อาจจะเสียผลประโยชน์ตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการของช่องมาร์กเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากช่องอื่นนะครับก็ลองติดตามกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็น่าจะจับทางได้ถูกนะครับโอเคสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณมากส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเนาะ ในช่อง YouTube เนี่ยจะเป็นช่องหลักนะครับส่วนช่องรองก็จะเป็นพวก TikTok กับ Facebook ก็จะเป็นการอัปเดตแต่ละแบบที่ไม่ค่อยเหมือนกันด้วย Facebook เนี่ยก็จะเป็นการพิมพ์พูดคุยซะมากกว่านะครับส่วน TikTok จะเป็นพวกการลง short clip นะครับแล้วก็ YouTube เนี่ยจะเป็นตัวคลิปแบบ full แบบเต็มนั่นเอง นะครับโอเคก่อนจะไปเริ่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าช่วงนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจทำไมมาถึงมาอัปเดตนะครับก็ต้องบอกว่าสัปดาห์หน้าครับเป็นการประกาศนะการประชุมของนโยบายการเงินเนาะหรือว่าที่เขาเรียกว่ากนง.นั่นเอง ซึ่งมันจะมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องแบบคอยติดตามอยู่ประมาณ 2-3 อย่างอันดับแรกครับก็จะเป็นการประกาศเกี่ยวกับ ตัวดอกเบี้ยนะครับของกนง.เนี่ยเขามีการคาดการณ์ว่าจะปรับตัวขึ้น นะครับปรับตัวขึ้นเนี่ยประมาณ ให้ไปอยู่ที่ 2.25% นะครับการที่ปรับขึ้นไปอยู่ 2.25% เนี่ย ถามว่ามันส่งผลเยอะไหมก็อาจจะส่งผลกับหุ้นบางกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น1ในกลุ่มแบงก์2กลุ่มพวก insurance นะครับ3กลุ่ม non-bank พวกนี้จะถูกขยับตาม นะครับกลุ่มที่จะไปโดนเลยหลักๆนะก็จะเป็นพวกส่งออก พวกนำเข้าแก๊งเนี้ยโดนแน่ๆ นะครับค้าปลีกอาจจะโดนกระทบเล็กน้อยแต่ว่ามันมีนโยบายของรัฐบาลเนี่ยคอยพยุงอยู่เดี๋ยวต้องติดตามดูเนาะอันดับแรกจะเป็นเรื่องของกนง.นะครับอันดับที่2ครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลเลยแบบตัวเป้งๆเลยก็จะเป็นพวกกระเป๋าเงินดิจิตอลหรือว่าการลดค่าไฟ ลดพวกค่าน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลอะไรพวกนี้นะครับที่มัน จะส่งผลโดยตรงกับพวกหุ้นหลายๆตัว เนาะดังนั้นเนี่ยให้ติดตามดีๆนะครับว่านโยบายตัวไหนที่มันจะมาไม่ใช่ว่า การที่เขาประกาศตัวนโยบายออกมาแล้วเราแบบไปใส่เลยนะเพราะว่าบางทีประกาศออกมาและเขามองว่าในการประชุมครม.เป็นไปไม่ได้เขาก็ปัดตกไปพอปัดตกไปทีเนี้ย ไอ้ที่เราซื้อเนี่ยจุกนะเพราะว่าเราไม่รู้มันจะดึงกลับเข้าในการประชุมอีกเมื่อไหร่ นะครับก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีภาวะเงินเฟ้อนะครับเราติดตามอยู่ห่างๆนะครับช่วงนี้ติดตามอยู่ห่างๆเพราะว่า ในส่วนของเฟดเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ประกาศขึ้นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับก็มีการคงที่เพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำ QT มาตั้งกี่รอบนะครับก็ยัง ตัวเศรษฐกิจนะครับก็ไม่ได้กลับมาดีมากมายนักเนาะแต่มองอย่างนี้ครับถึงแม้ ต่างประเทศจะเป็นยังไงแต่ในประเทศไทยปีหน้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยนะครับการที่จะถือหุ้นในช่วงนี้ก็สามารถวางแผนได้เลยมาพูดอย่างนี้เลยว่าวางแผนได้เลยก็ยังพอที่จะทำกำไรให้กับพวกเราได้ พอไปดูทรงกราฟครับจะเห็นเลยว่าแนวรับโซน 1,516 ในโซนเนี้ยที่มาร์คใช้นะครับเป็นจุดรับแรกก็ได้รับจริงๆถึงแม้จะหลุดลงไปเนาะ เกือบถึง 1,500 ด้วยแต่ว่าเด้งกลับขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยมาร์คมองว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไปต่อนะครับก็จะทำกำไรได้เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ 1,200 1,500 1,000 4,000 อันนี้ก็แล้วแต่ volume ในการเทรดเนาะ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอ้ตัวที่มาร์คโพสลงไปแบบบ่อยๆที่บอกว่ากำไร 2,000 กำไร 3,000 กำไร 1,000 ไอ้พวกเนี้ยพอร์ตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็บอกเลยว่าสตาร์ทตั้งแต่ 15,000 นะครับและตอนนี้มูลค่าก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 กับ 50,000 เนาะก็เป็นการเทรดแบบเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับเจอหุ้นการบ้านตัวไหนที่น่าสนใจ ก็จะขยับเล่นในพอร์ตนั้นส่วนอีกพอร์ตหนึ่งก็จะเป็นพอร์ตที่เน้นถือการปันผลหรือว่าถือในระยะยาวกับหุ้นปันผลที่เคยลงไปนั่นแหละนะครับก็จะเป็น10ตัวแก๊งนั่นแหละนะครับวนเวียนกันอยู่ในตรงนั้น เนาะก็ลองติดตามเพิ่มเติมครับดังนั้นเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปครับคราวนี้เราไปดูหุ้นกันบ้างว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว CPN นั่นเองนะครับมามองว่าช่วงนี้กลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยถือว่ามาแรงนะครับมีการขยับตัวแผนธุรกิจออกค่อนข้างเยอะแล้วก็คนเนี่ยเริ่มนะครับกลับไป เข้าห้างกันเยอะขึ้นเนาะช่วงนี้เห็นคนถอดแมสเดินกันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเริ่มไม่หวาดกลัวตรงนี้แหละสิ่งที่เขากลัว ก็คือค่าครองชีพมากกว่า นะครับไม่ได้กลัวในส่วนของตรงนี้เนาะดังนั้นเนี่ยก็ลองดูครับแนวรับ 65.75 ครับ stop loss ใช้ 63.75 แนวต้าน 70 บาท สำหรับตัวเซ็นทรัลพัฒนาครับตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเซ็นทรัลเช่นเคยนะครับต่อเนื่องเลยจะเป็นเซ็นทรัลรีเทลเนาะช่วงนี้เซ็นทรัลรีเทลก็จับพวกไหนครับเราจะเห็นแล้วแหละมีการประกาศเนาะการขายสินค้าที่เป็นแบบทั้ง wholesale เอ่ยทั้งเป็น fresh service เอ่ยนะครับมีหลายๆอย่างดังนั้นเนี่ย ก็อาจจะทำให้ตัวหุ้นนะครับมีการขยับขึ้นแต่ก่อนที่จะขยับแบบมันจะถูกหักล้างโดยการลงทุนนะดังนั้นเนี่ยงบที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่สวยทำให้ราคาเนี่ยปรับย่อลงไปครับคนที่จะถือเนี่ยไม่ใช่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยตัวเนี้ยมีการขยายธุรกิจเว้ยใส่ไปก่อนพอใส่ไปปรากฏว่างบออกมาโดนเทขายแบบเนี้ย capital gain ของเราเนี่ยหายไปเยอะนะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แนวรับ 39 ครับ stop loss 37.75 แนวต้าน 43 บาทนะครับ โอเค ไปต่อครับ ตัวต่อมา BBL ครับกลุ่มแบงค์นะครับ เดี๋ยวจะมีกลุ่มหุ้น Select 3 ตัวมาอัปเดตให้ฟังด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ BBL ครับ ก็คือตัวแบงก์กรุงเทพเนาะ แนวรับอยู่ที่ 164.5 ครับ stop loss ใช้ 161.5 ส่วนแนวต้าน 172 ครับ ก็จะเล่นกันในกรอบนี้นะครับสำหรับตัว BBL นั่นเอง เอาสัญญาณก็ถือว่าเริ่มมีการกลับมาแล้ว SVI ครับ ตัวนี้อาจจะถ้าดูจากคลื่นใหญ่ไม่สวยนะ แต่พอมันมองคลื่นย่อย เอ้ยปังว่ะ แนวรับ 7.8 ครับ stop loss ใช้ 7.6 แนวต้าน 8.6 นั่นเองสำหรับตัว SVI นะครับ โอเค ไปต่อตัว SCGP นั่นเอง หรือว่าตัว Packaging นั่นเองของเรานะครับ แนวรับ 39.5 ครับ stop loss ใช้ 36 แนวต้าน 44.75 นั่นเองสำหรับตัว SCGP โอ้ย ลิ้นพันกันเว้ย อ่ะ ก็ทรงตัวนี้ครับ ออกเป็น sideway ครับ ใครถือเนี่ย คุณต้องใจเย็นครับ ชะลอครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะถ้ามาจุดในแนวรับก็รับได้ แล้วก็รอจังหวะการเด้ง ถ้ายืนเหนือ 41 ไปต่อแน่ แต่ถ้ายืนแล้วเด้งลงมาเนี่ย อันเนี้ยต้องระมัดระวังนิดนึง อาจจะมีแรงย่อ อาจจะได้ซื้ออีกรอบด้วยซ้ำก็ต้องลองดูนะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองครับ ไปต่อครับ ตัวต่อมาตัว KAMART ครับ แนวรับ 12.8 ครับ stop loss ใช้ 12.2 แนวต้าน 14.5 สำหรับตัว KAMART เนี่ยมันมาสวยเอาขึ้นสุดท้ายนะที่เป็นเปิดเป็น doji บวก doji บวกด้วย แล้วก็พวก RSI MACD เนี่ยตัดขึ้นมาค่อนข้างสวยครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการเด้งในระยะสั้นๆของตัว KAMART ครับ ใครที่สนใจก็ลองดูเนาะถึงแม้ก่อนหน้านี้ KAMART จะย่อลงมาค่อนข้างแรงแต่มามองว่ามี potential ที่จะกลับตัวขึ้นไปได้ครับสำหรับตัว KAMART ครับ ตัวต่อมาตัว SUN นั่นเอง ตัวนี้ครับแนวรับอยู่ที่ 5.1 ครับ stop loss 4.8 เนาะส่วนแนวต้าน 5.7 ครับสำหรับตัว SUN เนี่ยใครที่จะมองให้เขากลับไปยืนในโซน 10 บาทที่เขาเคยยืนก่อนหน้านี้นะครับก็ตอบได้เลยว่าค่อนข้างยากนะครับกับการขึ้นไปยืนเนาะเพราะว่าโซนแนวต้าน 7 บาทที่ขึ้นไปถึงแล้วคนที่ติดดอยเขาขายออกมาเนี่ยเรียกว่าเยอะมากเพราะว่าคนติดตัวนี้อยู่เยอะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังครับแต่ถ้าเรามาเล่นในโซนเนี้ยเราจะทำกำไรได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับสำหรับตัว SUN นั่นเองนะครับอ่ะไปต่อครับจะเป็นตัวเอเชียนนั่นเองเนาะเอเชียนเนี่ยแนวรับอยู่ที่ 7.3 ครับ stop loss ใช้ 6.8 ส่วนแนวต้าน 8.35 ครับสำหรับตัวเอเชียน ตัวเอเชียนเป็นหุ้นส่งออกใช่ไหมเป็นส่วนออกพวกอาหารแช่แข็งต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นกุ้งไก่หมูแช่แข็งนะครับแล้วก็จะมีหุ้นลูกที่เป็นตัว AAI ด้วยที่ทำเกี่ยวกับอาหารสัตว์ ดังนั้นเนี่ยตัวเอเชียนตอนนี้ครับราคาเนี่ยถือว่าอยู่ในจุดที่พอรับไหวแล้ว เพราะว่าจากสัดส่วนรายได้ที่ปรับตัวลดลงอ่ะมันทำให้ตัวหุ้นเนี่ยสะท้อน รายได้ของเขาเนี่ยออกมาให้เห็นชัดแล้ว พอมายืนในทรงนี้ครับจะเห็นว่าน่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปยืน 8.3 ได้ นอกนั้นเนี่ยน่าสนใจครับ ลองดูเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค ก็ที่เหลือเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้ ในหุ้นแต่ละตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกนะครับว่ามันมีstory อะไรเพิ่มเติม แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะดูในส่วนของ RSI กับ MACD ที่มีการตัดกันขึ้นเนาะ พอเมื่อตัดกันขึ้นนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะเด้งในระยะสั้น แล้วก็ทำกำไรในระยะสั้นได้ ช่วงนี้ก็เล่นในลักษณะแบบนี้ไปก่อนนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยจะเห็นว่าพวก RSI เนี่ยเริ่มมีการปรับเหนือเส้นศูนย์ นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยของเขานั่นแหละที่เป็นเส้นสีเหลืองตรงนี้ นะครับ มีการปรับขึ้นไปเนาะเนี่ยเกือบทุกตัวเลย แต่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเห็นไหมบางตัวก็กำลังชันขึ้นเพื่อผ่านนั่นเอง คราวนี้ไปดูหุ้น selection นะครับที่ลงเป็น short clip ให้เนาะ โอ้ไปตัวแรกเนี่ยก็จะเห็นเลยตัวแรกจะเป็นตัวบางจากนะครับ ตัวบางจากเนี่ยจริงๆ แนะนำในโซน 40 บาทเนาะก็เด้งขึ้นไปให้เห็นแล้วแหละ ถามว่าแนวต้านน่าจะอยู่ในโซนไหน เดี๋ยวไปดูก่อน ทรงแนวต้าน ของตัวบางจากอ่ะเห็นแล้ว น่าจะอยู่ในโซน 44 นะครับ ในกรอบเดิมเนาะของตัวบางจาก ตัวบางจากช่วงนี้ยังทำกำไรได้ดีครับ เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ย ถ้าเป็นดีเซลเนี่ยปรับตัวลดลง แต่ถ้าเป็นพวกเบนซินเนี่ยก็ยังถือว่าสูงอยู่ ก็ต้องดูเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลที่จะช่วยยังไงได้บ้าง แต่ถ้าไปมองถึงราคาน้ำมันโลกเนี่ยถือว่าค่อนข้างหนัก นะครับ เพราะว่าตอนนี้ปรับตัวเดี๋ยวจะมีการปรับตัวขึ้นอีก ดังนั้นเนี่ยแนวรับครับใช้โซน 40 บาทเนี่ยตรงกรอบเนี้ยสามารถที่จะใช้ในการรับได้นะครับ อ่ะไปดูตัวต่อไปครับ ปึ๊บตัวต่อไปตัว KTB สำหรับตัว KTB เนี่ย ก็มีหลายคนคอมเมนต์มานะครับว่าเอ้ยเขาไม่ได้การหนุนจากตัวรัฐบาลแล้วนะ เพราะว่าในส่วนของรัฐบาลชุดก่อนๆเนี่ยเขาจะใช้ตัว KTB เนี่ยเป็นหลัก เนาะแต่ตอนนี้อาจจะมีการแบบขยายเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัว SCB ตัว KBank ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัว BBL พวกนี้เข้ามาร่วมด้วยซะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยตัว KTB เนี่ยก็อาจจะโดน drop ตรงนี้ไป แต่ในมุมมองของมาร์กเองเนี่ยมาร์กมองว่าถึงแม้จะถูก drop ในส่วนของตัวรัฐบาลหนุน แต่ถ้าเราไปมองเกี่ยวกับตัวรายได้ต่างๆของเขาครับที่ก่อนหน้านี้ที่เขาได้สะสมกันมาเป็นระยะหนึ่งเนี่ยมันก็ยังถือว่าค่อนข้างดีนะ ดังนั้นเนี่ยแนวรับครับขอใช้ในโซนนี้เลย เพราะว่ามันเป็นจุดที่ ควรค่าแก่การรับจริงๆนะครับสำหรับตัว KTB เนาะจะอยู่ในโซน 18.8 ครับ กับอีกจุดหนึ่งคือ 15 นะ เพื่อนๆก็ต้องลองแบบ weight ดูเนาะว่าเอ้ย 15 กับ 18 เนี่ย เราจะไปรอที่ตรงไหนนะครับ แต่สำหรับมาร์เนี่ยมาจะเล่นในกรอบนี้นะครับ ทีนี้มามอง stop loss หน่อย stop loss ขอใช้กรอบแค่ตรงนี้นะ แค่ตอนนี้อยู่ที่ 18.3 ครับ ส่วนแนวต้านก็ใช้ 19.9 สำหรับตัว KTB เนี่ย RSI เอ้ยมีการย่อนิดนึงลืมดูตัวเมื่อกี้ ตัวบางจากตอนนี้เชิดและอาจจะมีแรงขายเตรียมรอรับได้เลยนะครับสำหรับตัวบางจากนะครับ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัวเทกองนั่นเองนะสำหรับตัวนี้นะครับ PSL นั่นเองนะครับ PSL เนี่ยมันได้อานิสงส์หลักๆที่โดนกระทบเลยนะ 1 คือค่าระวางเรือ 2 ก็คือราคาน้ำมัน ตอนนี้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นแต่ระวางเรือปรับตัวลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยสองอย่างเนี้ยมันก็ balance กันอยู่ทำให้ตัว PSL เนี่ย น่าจะอยู่ในเกณฑ์นะครับหุ้นที่แบบน่า select ในช่วงนี้ ดังนั้นเนี่ยแนวรับที่สนใจนะครับจะอยู่ตั้งแต่โซน 9 บาทลงมาเลยเนี่ย9.45 9.6 9.0 เนี่ยตรงเนี้ยเป็นแนวรับใช้ได้เลย ส่วน stop loss นะครับถ้าหลุด 9 บาทตรงนี้แนะนำให้เพื่อนๆ cut ไปก่อน เพราะว่าตัวเนี้ยก่อนหน้าโควิดนะต้องบอกว่าก่อนหน้าโควิดเนี่ยเคยราคาอยู่ประมาณ 4-5 บาทนะครับพอๆกับตัว RCL อ่ะแต่ RCL มันไปได้ไกลกว่าเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์ขาดตลาด แต่ตัวนี้ครับกลุ่มเทกองก็ยังเป็น กลุ่มหนึ่งแล้วกันเป็นทางเลือกหนึ่งที่ คนที่เขาลงทุนในการซื้อของเข้ามาเขาใช้ก็ลองดูเพิ่มเติมได้สำหรับตัว PSL นะครับสำหรับตัวนี้เนาะส่วนแนวต้าน 11 บาทถึงได้ไม่ยากครับถ้าตัวนี้เพราะว่าเวลามันกลับมาเร็วมากเลยสำหรับตัว PSL ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับกับหุ้นการบ้านของเราที่เราเอาไปทำการบ้านกันต่อเพิ่มเติมเนาะก็มีหลายตัวที่น่าสนใจมีหลายตัวที่น่าทำการบ้านนะครับก็หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบในการลงคลิปประมาณนี้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับติดตามได้ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับก็เลือกเอาตามความเหมาะสมของแต่ละคนนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ